รับมือมวลอากาศเย็นกำลังแรงอุณหภูมิลดต่อเนื่องอัปเดตพื้นที่รับฝนตกหนักถึงหนักมากวันนี้แนวโน้มลักษณะอากาศสิบวันข้างหน้า สวัสดีค่ะวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาร่วมกันติดตามรายงานสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาและเว็บไซต์ต่างประเทศกับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะเมื่อวานที่ผ่านมาหลายพื้นที่มีฝนเพิ่มขึ้นบริเวณประเทศไทยตอนบนยังคงเป็นฝนที่ตกเล็กน้อยถึงปานกลางบางแห่งโดยมีลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าเกิดขึ้นบางพื้นที่ เนื่องจากอิทธิพลของมวลอากาศเย็นกำลังแรงระลอกใหม่จากประเทศจีนที่แผ่เข้ามาช้อนปะทะกับความร้อนชื้นที่ปกคลุมในบริเวณประเทศไทยของเราโดยเมื่อดูโมเดลต่อเนื่องในวันนี้มวลอากาศเย็นกำลังแรงดังกล่าวยังคงปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนทั้งในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือส่งผลทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนอุณหภูมิจะลดลงต่อเนื่องโดยมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรงบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุณหภูมิจะลดลง สามถึงห้า องศาเซลเซียส ส่วนภาคเหนือภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมถึงภาคตะวันออกวันนี้อุณหภูมิจะลดลง สองถึงสาม องศาเซลเซียสในขณะที่มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันจะมีกำลังแรงขึ้นจึงส่งผลทำให้บริเวณภาคใต้จะมีฝนเพิ่มขึ้นกับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งกระจายตัวอยู่ในบริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูล พ่อแม่พี่น้องบริเวณดังกล่าวยังคงต้องเฝ้าระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากที่อาจเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องจากอิทธิพลของมวลอากาศเย็นกำลังแรงรวมถึงอิทธิพลของมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่มีกำลังแรงเช่นกันจึงส่งผลทำให้ในวันนี้บริเวณภาคเหนือจะมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงอุณหภูมิจะลดลง สองถึงสาม องศาเซลเซียส โดยจะมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเล็กน้อยถึงปานกลางบางแห่งกับมีลมกระโชกแรงบางพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด สิบแปด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ด องศาเซลเซียสบริเวณยอดดอยมีอากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิต่ำสุด เก้าถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงอุณหภูมิจะลดลง สามถึงห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบ องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูมีอากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิต่ำสุด สิบสามถึงสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง อากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง อุณหภูมิจะลดลง สองถึงสาม องศาเซลเซียส โดยมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละสิบของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ลพบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี สุพรรณบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก อากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง อุณหภูมิจะลดลง สองถึงสาม องศาเซลเซียส โดยมีฝนฟ้าคะนองเล็กน้อยบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดปราจีนบุรี สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ แปดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีเมฆบางส่วนกับมีลมแรง อุณหภูมิจะลดลง สองถึงสาม องศาเซลเซียส โดยมีฝนฟ้าคะนองเล็กน้อยบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พ่อแม่พี่น้องบริเวณประเทศไทยตอนบนให้ดูแลรักษาสุขภาพจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นลง นอกจากนี้ให้เฝ้าระวังอัคคีภัยที่อาจเกิดขึ้นจากสภาพอากาศที่แห้งและลมแรงพ่อแม่พี่น้องบริเวณภาคใต้โดยเฉพาะพื้นที่เสี่ยงภัยน้ำท่วมเป็นประจำพื้นที่ลาดเชิงเขาไกลทางน้ำไหลผ่านพื้นที่ลุ่มริมแม่น้ำลำคลองลำธารและพื้นที่ชุมชนเมืองยังคงต้องเฝ้าระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากพ่อแม่พี่น้องที่อาศัยอยู่บริเวณชายฝั่งภาคใต้ฝั่งตะวันออกให้เฝ้าระวังคลื่นลมแรงที่ซัดเข้าหาฝั่งพ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมงควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้ หลังจากนั้นเมื่อดูโมเดลต่อเนื่องจะเห็นได้ว่ามวลอากาศเย็นกำลังแรงชุดนี้จะแผ่อิทธิพลปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่งผลทำให้บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล รวมถึงภาคตะวันออก จะมีอุณหภูมิลดลงอย่างต่อเนื่อง โดยบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศเย็นถึงหนาวในช่วงเช้า บริเวณยอดดอยและยอดภูจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด ส่วนบริเวณภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑล รวมถึงภาคตะวันออก จะมีอากาศเย็นในช่วงเช้า ช่วงกลางวันอาจมีสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าวบ้างบางพื้นที่ ในขณะที่บริเวณภาคใต้ยังคงได้รับอิทธิพลจากลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่มีกำลังแรงอย่างต่อเนื่อง จึงส่งผลทำให้มีฝนฟ้าคะนอง กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เช่นกัน โดยทางกรมอุตุนิยมวิทยาคาดหมายลักษณะอากาศในช่วงวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก บริเวณภาคเหนือจะมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง อุณหภูมิจะลดลง สี่ถึงหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด ห้าถึงสิบสาม องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรง อุณหภูมิจะลดลง ห้าถึงเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปด องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด แปดถึงสิบสาม องศาเซลเซียส ภาคกลาง อากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง อุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงอุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบ องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสอง องศาเซลเซียสภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนของภาคจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าโดยอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสโดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งส่วนบริเวณตอนล่างของภาคจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง กรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงอุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบ องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ด องศาเซลเซียสสำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังค่อนข้างแรงโดยมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรส่วนทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร พ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมงควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองตลอดช่วงโดยเฉพาะเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันและเวลาดังกล่าว หลังจากนั้นแนวโน้มลักษณะอากาศในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มวลอากาศเย็นจากประเทศจีนที่แผ่อิทธิพลปกคลุมประเทศไทยตอนบนจะเริ่มมีกำลังอ่อนลงทำให้บริเวณดังกล่าวมีอุณหภูมิสูงขึ้นเล็กน้อยแต่ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า แต่อย่างไรก็ดีมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนถึงปานกลางยังคงแผ่อิทธิพลเข้าเสริมในบางช่วง โดยในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า พฤศจิกายนมีแนวโน้มจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณทะเลจีนใต้ที่เราต้องเฝ้าจับตากันอย่างต่อเนื่องว่าจะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุและเคลื่อนตัวเข้าใกล้บริเวณประเทศไทยของเราได้หรือไม่จะเข้ามาส่งผลกระทบทำให้มีฝนฟ้าคะนองกับมีฝนตกหนักในช่วงฤดูหนาวนี้ หรือจะถูกอิทธิพลของมวลอากาศเย็นกำลังแรงแผ่เข้ามาตัดแข้งตัดขาส่งผลทำให้สลายตัวหรือเปลี่ยนทิศทางการเคลื่อนตัวไปจึงขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านติดตามลักษณะอากาศอย่างต่อเนื่องนะคะ ส่วนบริเวณภาคใต้ในช่วงดังกล่าวเนื่องจากลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือจะมีกำลังอ่อนลงจึงส่งผลทำให้บริเวณภาคใต้จะเริ่มมีฝนลดลง ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยจะมีกำลังปานกลางโดยมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรส่วนทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตรซึ่งแนวโน้มลักษณะอากาศรายภาคในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก บริเวณภาคเหนือจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าโดยอุณหภูมิจะสูงขึ้นเล็กน้อยกับมีหมอกปกคลุมบางพื้นที่ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิจะสูงขึ้นเล็กน้อยภาคกลางจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกปกคลุมในตอนเช้าอุณหภูมิจะสูงขึ้นเล็กน้อย ภาคตะวันออกอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีหมอกปกคลุมบางพื้นที่อุณหภูมิจะสูงขึ้นเล็กน้อยภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนลดลงโดยยังคงมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวอยู่ที่ร้อยละสิบถึงสามสิบของพื้นที่ส่วนมากทางตอนล่างของภาค ภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบถึงสามสิบของพื้นที่ส่วนมากทางตอนล่างของภาค กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิจะสูงขึ้นเล็กน้อยจากแนวโน้มลักษณะอากาศดังกล่าวบริเวณประเทศไทยตอนบนของเราจะมีอุณหภูมิลดลงบางช่วงเวลาอาจมีสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าว ส่วนบริเวณภาคใต้จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในช่วงวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบ พฤศจิกายนหลังจากนั้นจะมีฝนลดลงลักษณะอากาศยังคงค่อนข้างแปรปรวนขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านติดตามแนวโน้มลักษณะอากาศอย่างต่อเนื่องนะคะแอดมินและทีมงานจะติดตามนำรายละเอียดมาแจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบในทุกวันติดตามแนวโน้มลักษณะอากาศล่วงหน้าร่วมกันแล้วอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิปของเราขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศร่วมกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการกระจายข่าวสารให้เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นๆนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงเฮงเฮงรวยรวยด้วยความรักและห่วงใยจากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะสวัสดีค่ะ